ขอบคุณพี่ประสาทครับให้ออหนึ่งพันคะแนนขอบคุณครับสุดยอดหลายๆสิงห์เหนือครับ
เออขอบคุณครับขอบคุณครับช่วยกันผลักดันนะครับผมอีกห้าเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 ใคร
เฮ้ย
ใครใครใคร
เฮ้ย หนึ่งแสน
เฮ้ย
ยอดใหญ่ยอดใหญ่ครับผม
ขอบคุณ
หนึ่ง
ยอดใหญ่
หนึ่งแสน
แสน
หนึ่งแสนหัวใจ
ขอบคุณครับ
โอ้ หนึ่งแสน
ใคร
ใคร
ใครคอมเมนต์นะครับ
ใครครับรายงานตัว
ใคร เฮ้ยเฮ้ยใจเต้นไหม
หนึ่งแสน
ปาดขอบคุณ
ใจเต้นไหม ใจหาย
หนึ่ง
หลายๆครับ
มากเลย
แสน
เฮ้ย
ปาด
เออ
หุ้ย
หนึ่งแสน
ปาด
เอา เอา
หนึ่งแสน
หนึ่งแสน
เดี๋ยวพี่น้องไผ่นอนี่เอา
หนึ่งแสน
เอาพูดอะไรเอา
เอา
เดี๋ยวรอลุ้น
หนึ่งแสนรอลุ้นเอา
รอลุ้น รอลุ้น
ใคร
อุ้ย
ปาดหมอยเลยเอาขนลุก
คนลุก
ขอบคุณพลังเงียบบุรีรัมย์นะครับผมให้ห้าร้อยคะแนนขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
พลังเงียบ
ครับโอ้
รอ
บุรีรัมย์อามา
ยอดหนึ่งแสนเลยอ่ะ
เอาหนึ่งแสนหนึ่งแสนจริง
รอรอดหนึ่งแสนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดู
โอ
โบย้
ย
เขาใส่ดีคอย
โอ้
โอ้
ย
รอลุ้นรอลุ้น
รอ
แม่นบ่
ยังไม่ใช่ครับ
ลุ้นครับ
เนี่ยจ้ะแม่นแท้บ่
ยังไม่ใช่ครับยังไม่ใช่
ของแท้เลย
หนึ่งแสนของแท้ครับผม
ยอดหนึ่งแสนบาทครับมาลัย
หนึ่งแสนบาท
โอ้ย
อีเราอีลีบ่ดิ
ปาด
จริงครับเรื่องจริงครับเรื่องจริง
เอ้ยไทยรีบ ตัวหาแมงหมดเดี๋ยวนี้
ตื่นเต้นมากคือตอนนี้หัวใจ
ค่า
ค่าเลขพ่อ
เต้นตุ๊บๆเลย
กาแฟ
กันใจ
ครับผม
ค่ากาแฟเสียเอ็มและเสียอาร์มหนึ่งแสน
เอ้ย
รอรอลุ้นรอลุ้น
พอครับ ให้อีลาครับอีลา
รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้นรอ
เอาเอา
โอ้ไผ่นอไผ่นอครับ
ลุ้น
มามามา
ผมป๊อด
รอลุ้น รอลุ้นรอลุ้น
โอ้
สาธุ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 
เบรกก่อนจะมีเบรกเลยนะ
ย
ปาดหนึ่งแสนเลยไหม
หนึ่งแสนคะแนนเลย
ตอนนี้ยอดเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน
ตอนนี้ยอดหนึ่ง
ห้าร้อย
ขาสมมติว่าเขาโอนมาให้ค่าเลขคือสิบแมนดอกบ่ว่าบ่ถือเลข
หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับโอ้โหขอบคุณ
พี่เตอร์หรือเปล่า
ยอดมาแล้ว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 
เดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้น
โอ้ยอดใหญ่ได้จริง
ครับผม ได้จริงๆครับผมได้จริงๆครับ
โอ้โหสุดยอดมากขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
เลขที่ออกเพิ่งให้ครึ่งชั่วโมงเองครับผม
เทพช็อก
ไหนโอ้ย
โอ้มันดีใจไหมครับดีใจอีหลีไหมไม่เคยอย่างนี้
แม่อลิเตอร์แน่
เดี๋ยวรอรอลุ้นรอลุ้น
เอารอลุ้นครับรอลุ้นครับ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผู้ใดโอนมากครับผม
ซอโอนให้เงิน YouTube
ขอบคุณอีหลีครับผมขอบคุณครับ
เงิน YouTube พ่อการชัย
หรือเปล่า โอ้ยเงิน YouTube นี่สิโอนเร็วแท้
อุ้ย
บ่แม่น
ขอบคุณพี่สุขครับให้พ่อการชัยกับพี่ลาสามร้อยคะแนน
เออขอบคุณครับ
ไหนพี่เตอร์ยังไม่มาเลยหรือใครหรืออะไรยังไง้
โอ ไข่น้อเหนียว
ๆลุ้นครับ
แกยังไม่มาเลยอ่ะ
เอา
อุ้ยลุ้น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 
คือเอาตอนนี้ยัง
โอนมาแล้ว
ยังยังยัง เงินมาก่อนแล้ว
เงินมาแต่ไม่มีตอนนี้ไม่มีคอมเมนต์ไม่มีอะไร
เงินมาก่อนละ แกแกรอดูอยู่นั่นน่ะ
ว่าแมนโดนผิดป่ะเนาะ
รอรอเขาโอนผิดหรือเปล่า
นะครับ
เออ
โอ้โห
ไม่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 
มาแล้วด้านบน
ยอดใหญ่ครับยอดใหญ่ยอดใหญ่มากยอดใหม่
มาแล้วด้านบนเดี๋ยวเด้อมันคือบ่เห็น
อ่าไลฟ์ไปประมาณ
ไหน
อะไรมั้ง
ผมบอนเห็นดิบอนเห็นไหมครับ
ย้ายย้ายเอ้ยไม่ใช่ไลฟ์ไลฟ์เออไลฟ์ประมาณ
ขอบคุณพี่วัฒนาครับหนึ่งพันคะแนนให้อีหลาเนาะ
ครึ่งครึ่งชั่วโมง เป็นอะไรที่แบบว่า
ขอบคุณหลายๆครับ
ทึ่งมาก
อินเตอร์พี่อินเตอร์
ยังไม่รู้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ยัง
ยังยัง
พี่
ไม่รู้
ไม่รู้นะครับรอลุ้นนะครับ
อินเตอร์แน่ๆนะครับตอนนี้ทุกคนลุ้นไปทางพี่อินเตอร์นะครับผม
อินเตอร์แน่ๆตอนนี้คือคอมเมนต์มาพี่อินเตอร์
ก็สรุปแล้วก็เป็นของลูกสาวแหละ
ใช่ครับให้ของลูกสาว
ก็เป็นของลูกสาว
ของอีหลาของอีหลา
ตอนนี้ยอดรวมเท่าไหร่แล้วพ่อ
แหละ
ไม่
วันนี้เหรอ
แปดแสนรวมเลยแปดกว่าแล้วด้วยนี่
ไม่รวมการเก่า
อันเก่าหนึ่งเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าร้อยเจ็ดสิบบาท
นี่ไงนี่ไงมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยไหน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 
รัตนาพรพี่รัตนาพรหนึ่งแสน
ไหน
นี่
โอ้
ขอบคุณครับ
รัตนาพรอะไรน่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ภาษาอังกฤษมันซื้อหยัง
พี่รัตนาพรธรรมะขานขาม
ปาดหนึ่งแสน
ครับ
อุ
ขอบ้คุณหลายๆคร
ย
แต่ว่า
ับขอบคุณครับขอบคุณ
พี่รัตนาพร
พี่ธนพรขอบคุณมากๆครับผม
ครับพี่รัตนาพร เฮงๆรวยๆนะครับ
ยอดเขาโอนมา
โอ้คอมเมนต์คอมเมนต์
เด้อ
แสนหนึ่งเลยอ่ะ
ให้แน่เด้ อ
อู้รัตนาพร
ขอบคุณครับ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 
ชื่อชื่อเหมือนอุ้งอิงเลย
โอ้ยซื้อกันเลย
โอ้ยขนลุกแหม
คนลูกวับ
ใจเต้นยังไม่หายเลยครับพี่น้อง
ตอนนี้ยอดแสนสองแล้วนะครับ
ยอดแสนสองแล้วครับผ
แสนสองโอ
ม้
เฉพาะวันนี้ใช่ไหม
เฉพาะวันนี้
โอ้โห
โอ้อันนี้เฉพาะวันนี้นะครับ
โอ
ขอบคุณพี่
้ขอบคุณมากครับ
ลงถิ่นอีสานหนึ่งร้อยคะแนน